วันนี้เราจะพาไปกิน KATEI SHABU สาขา The Mall Lifestore บางแค
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Simple Day วันธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ The Mall บางแคนะฮะวันนี้เราจะมาทานร้านด้านหลังนี้เลย KATEI SHABU ก็เป็นร้านบุฟเฟ่ชาบูนะครับที่น่าสนใจร้านหนึ่งนะครับ ตัวร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ชั้น สอง ของห้าง The Mall บางแคนะครับ อยู่ใกล้กับทางที่เดินเข้ามาจากลานจอดรถเลยนะครับ เข้ามาจากทางเดินลานจอดรถก็จะเห็นเลย ก็ตอนนี้เราจองคิวไปแล้ว ก็อาหารต่างๆ หน้าตาจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สำหรับราคาบุฟเฟ่ของร้านนี้นะครับก็จะมีอยู่ สาม ราคาด้วยกันนะครับ ตัวแพงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกๆนะครับ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกๆและตัวที่ผมเลือกทานในวันนี้นะครับจะเป็นราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกๆนะครับ
สำหรับการสั่งอาหารของร้านนี้นะครับเขาก็จะให้ คิว อาร์ code มา แล้วเราก็สแกน คิว อาร์ code นะครับ เพื่อทำการสั่งอาหารนะครับ ในเมนูเนี่ยมันก็จะมี
ตัวเนื้อให้เลือกอยู่ สาม ตัวนะครับ แล้วก็หมูที่เป็นหมูคุโรบุตะอีก สาม ตัว รวมไปถึงพวกเมนูซาซิมิต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นข้าวปั้นนิกิรินะครับ รวมไปถึงข้าวห่อสาหร่ายนะครับ ก็ยังมี แล้วก็ยังมีพวกนิกิริฟิวชั่นที่เป็นแซลมอนราดซอสเมนไทโกะอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวของมากิ แล้วก็มีโรลให้เลือกอยู่ สี่ ชนิดนะครับ แล้วก็มี appetizer เป็นเอ่อพวกยำสาหร่ายถั่วและญี่ปุ่น แล้วก็ยังมีหมึกปลาร้านะครับ อันนี้อร่อยมาก แล้วก็สลัดนะฮะ ของทอดดงบุรินะครับ แล้วก็มีเมนูข้าว มีเมนูโซบะให้เราเลือกด้วย ของหวานก็มีเป็นเอ่อฮอกไกโด milk นะครับ แล้วก็มัทฉะ green tea นะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของน้ำจิ้มที่ทางร้านเตรียมไว้ให้นะครับ มีอยู่ สาม ตัวด้วยกันในเมนูซาซิมิของทางร้านเนี่ยนะครับ เขาจะเสิร์ฟที่ละ สาม ชิ้นนะฮะ ถ้าเกิดเราอยากได้จำนวนมากกว่า สาม เนี่ย เราก็สามารถเบิ้ลได้ อย่างเช่นเราสามารถสั่งแซลมอน สอง ที่เพื่อให้เสิร์ฟมาเป็น หก ชิ้นได้ หรือว่าสั่ง สาม ที่เพื่อให้ได้ เก้า ชิ้นนะครับ ก็สามารถคำนวณจากปริมาณที่เราต้องการจะทาน แล้วก็สั่งได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวผัดมันเนื้อนะฮะ ตัวนี้ก็รสชาติดีอร่อยเช่นกันนะครับตัวนี้เป็นดงบุริหน้ารวมนะครับ แล้วก็เมนูต่างๆที่เราสั่งมาทานในวันนี้หน้าตาจะเป็นยังไง เชิญรับชมในคลิปได้เลยครับ ส่วนท่านที่ชอบทานเนื้อวัวนะครับ เนื้อวัวของร้านนี้เนี่ยมีให้เลือกอยู่ สาม ตัวในโปรโมชั่น หกเก้าเก้า นะครับ ตัวที่ผมแนะนำจะเป็นตัว chuck roll นะครับ ที่อยู่ตรงกลางของภาพตอนนี้นะครับ จะมีความหนานุ่มใหญ่มาก แล้วก็ตัวหมูที่ทางร้านมีให้นะครับ ก็จะเป็นหมูคุโรบุตะทั้ง สาม ตัวนะครับ มี สาม ส่วนให้เลือกด้วยกันครับ ในส่วนของเมนูผักต่างๆนะครับ ในตอนแรกที่ผม insert เมนูให้ดูเนี่ย จะเห็นได้ว่าไม่มีเมนูผักให้เลือกเลย ทางร้านนะครับจะใช้วิธีให้พนักงานเนี่ยเดินมาที่โต๊ะเรา แล้วก็แจ้งให้เราทราบว่ามีผักอะไรให้เราเลือกบ้าง นะฮะ แล้วก็พนักงานจะเป็นคนคีบใส่หม้อให้เลย เอ่อ ตัวนี้ก็อร่อยนะครับ เป็นเส้นญี่ปุ่นนะครับ มีความหนึบๆนุ่มๆเหนียวๆนะฮะ ทานเพลินเหมือนกันครับ ในส่วนน้ำซุปของทางร้านนะครับ ก็จะมีตัวชาบูชาบูนะครับ ก็คือตัวน้ำใสที่ผมเลือกทานในวันนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือสุกี้ยากิที่เป็นน้ำดำนะครับ ส่วนชาบูชาบูเนี่ยวัตถุดิบ หลักที่เขานำมาทำเป็นเบสของน้ำซุปก็คือหอยเชลล์อบแห้งนะครับ ที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะฮะ จากที่ผมได้ลองทานน้ำใสวันนี้เนี่ย ตัวน้ำซุปเนี่ยมีความอร่อยหอมหวานมากเลยครับ ทานกับเนื้อก็เข้ากันได้ดีนะครับ พี่ๆท่านใดที่เคยได้ลองทานชาบูน้ำดำของร้านนี้นะครับ ช่วยมาคอมเมนต์กันหน่อยครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ผมหลงรักน้ำใสสุดๆไปเลยครับสำหรับเครื่องดื่มที่ผมสั่งได้ในเซตเนี่ยนะครับ ก็จะมีชาเขียวเย็น ชาเขียวร้อน แล้วก็มีโค้กเสิร์ฟมาเป็นกระป๋องด้วยนะครับ ดีมากเลยครับอันนี้ สำหรับเมนูของหวานในวันนี้ครับ ก็จะมีไอศครีม soft serve เป็นรสชาเขียวมัทฉะ แล้วก็ฮอกไกโด milk นะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้เป็น two-tone แบบนี้ให้แจ้งที่พนักงานนะครับ แล้วก็พนักงานจะกดมาให้ครับ ราคาที่รวม แวต และ service charge แล้วจะตกอยู่ที่คนละ แปดร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมจนมาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้ ยังไงช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปกันด้วย ถ้าไปลองทานกันมาแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ